สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาไม้ฟอกอากาศอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เป็นไม้เถาเลื้อยนะคะ แล้วก็ต้องการวัสดุที่เขาเกาะเกี่ยวพันนะคะ นี่ค่ะ น้องใบใหญ่มากเลยนะคะ มีชื่อว่าฟิโลหยกเขียวนะคะ ใบจะเป็นรูปหัวใจนะคะ กลมๆป้อมๆน่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปลูกเลี้ยงไว้เพื่อที่จะช่วยให้เขาฟอกอากาศนะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะนี่นะคะ หลักนี่ก็คือสูงเท่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนได้แล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็แตกยอดขึ้นไปเยอะเลยนะคะ ฟิโลหยกเขียวเลี้ยงไม่ยากนะคะ เป็นไม้ที่ชอบอยู่ในร่มลำไรนะคะ วัสดุปลูกของเขานะคะ ก็จะเป็นกากมะพร้าวสับนะคะ ผสมดินใบก้ามปู แล้วก็อินทรีย์วัตถุเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบเยอะเลยค่ะ เลี้ยงง่ายไม่งอแงนะคะ นี่นะคะ ใบสวยงามค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ใบใหญ่เดี๋ยวจะให้ดูมือเรานะ นี่ใบใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็โอ้โหใบนี้ใหญ่กว่าอีกนะคะ หนึ่ง สามฝ่ามือเราได้เลยค่ะ ฟิโลหยกเขียวเป็นต้นไม้ที่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ เติบโตง่ายค่ะ เพื่อนๆแค่มีเสาหลักให้เขาพักพิงแค่นั้นเองนะคะ รดน้ำชอบความชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่แฉะจนเกินไปนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่เพิ่มสีสันนะคะ ความสดชื่นให้บ้านเราได้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ซื้อหามาปลูกกันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาขยายพันธุ์ได้ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ ดูตุ่มตานะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราสามารถตัดตรงนี้ชุบนี่นะคะ แล้วก็ไปปักต่อได้เลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เขาจะมีรากนะคะ ก็ขยายข้อเขาอะค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามีนา Channel อยากให้เขาแบบเป็นพุ่มใหญ่ๆ เราก็เลยไม่ได้ตัดขยายพันธุ์เขานะคะ เพราะว่าฟิโลหยกเขียวก็หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ เราเห็นเราก็สะดุดใจสะดุดตาเลยนะคะ เพราะว่าใบน้องเขียวแล้วก็ใหญ่มากนะคะ ก็ถามชื่อแม่ค้านะคะ พี่เขาก็มีป้ายมาให้เราเลยนะคะ ว่าฟิโลหยกเขียวนะคะ นี่ค่ะ เพราะบางทีเราก็แบบว่าไม่ไม่ทราบชื่อต้นไม้เหมือนกันเนาะนะคะ แต่ว่าเราชอบใบเขาอะค่ะ โอ้โห เพื่อนๆค่ะ ใบใหญ่ ใหญ่จริงๆ ใหญ่จังๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นี่นะคะ ก็เพิ่มความเขียวให้กับบ้านเรือนนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องมีนา Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ